10 อันดับกองทัพที่อ่อนแอและน่าอายมากที่สุดในโลก หลายคนอาจคิดว่ากองทัพทหารในแต่ละประเทศต้องเต็มไปด้วยชายหนุ่มร่างใหญ่ที่มีร่างกายแข็งแรง บึกบึน รวมทั้งมีหญิงสาวผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็งกล้าหาญเข้าร่วมอยู่ในกองทัพ แต่เชื่อหรือไม่ครับว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป สาเหตุที่ทำให้กองทัพเหล่านั้นมีความอ่อนแอมากกว่ากองทัพในหลายๆประเทศนั้น เป็นไปได้ว่าจะเกิดจากการคอร์รัปชันเกิดขึ้นภายในกองทัพ หรือแม้กระทั่งอาจจะเกิดจากการที่พวกเขาไม่มีกำลังพลที่เพียงพอที่จะต่อสู้เพื่อประเทศของพวกเขาในระดับที่เพียงพอ ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินข่าวมาบ้างว่าบางประเทศขาดแคลนกำลังทหารถึงขนาดที่ต้องใช้เด็กมาเป็นกำลังหลักในการร่วมรบเพื่อป้องกันดินแดนกันเลยทีเดียว และในคลิปนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ 10 อันดับกองทัพที่อ่อนแอที่สุดที่ทำให้เจ้าของประเทศถึงกับต้องอับอาย ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วมาชมกันเลยครับ อันดับที่ 10 ประเทศอิรัก อิรักเคยติดอันดับเป็นกองทัพที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 4 ของโลกในสมัยที่ซัดดัมฮุสเซนปกครองประเทศ แต่ตอนนี้นั่นเหรอ มันไม่สามารถที่จะเทียบได้แม้แต่กับเงาของกองทัพในอดีตได้เลย ในปี 2003 สหรัฐอเมริกาได้ร่วมกับสหราชอาณาจักรเข้าบุกโจมตีอิรัก เนื่องจากประเมินว่ามีความเป็นไปได้ที่อิรักจะครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง ซึ่งมันคุกคามความมั่นคงของตนและพันธมิตรในภูมิภาค ซึ่งผลของการโจมตีนำไปสู่การยึดครองอิรัก รวมไปถึงการจับกุมและประหารชีวิตประธานาธิบดีซัดดัมฮุสเซน ภายหลังสงครามสหรัฐได้ถอนตัวจากอิรัก ได้มีการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาใหม่ แม้ว่ากองทัพของอิรักจะได้รับการฝึกฝนและสนับสนุนเงินทุนมากกว่า 26 พันล้านเหรียญสหรัฐจากสหรัฐอเมริกา แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ช่วยให้กองทัพของอิรักดีขึ้นมาอยู่ในระดับค่าเฉลี่ยของกองทัพทั่วโลก อีกทั้งปัญหาที่สำคัญของกองทัพอิรักนั่นก็คือรายชื่อทหารผีที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก พวกเขามีรายชื่อเป็นทหารในกองทัพได้รับเงินเดือน แต่ไม่เคยเห็นหัวพวกเขามาทำงานกันเลย อันดับที่ 9 เกาหลีเหนือ หลายคนคงคิดว่าเกาหลีเหนือเป็นภัยคุกคามที่สำคัญที่สุดในคาบสมุทรเกาหลี ในปี 2006 ประเทศเกาหลีเหนือได้ประกาศว่าพวกเขาสามารถทดลองสร้างระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกได้เป็นผลสำเร็จ และในช่วง 10 ปีให้หลังเกาหลีเหนือได้มีการทดลองยิงขีปนาวุธหลายต่อหลายครั้ง โดยในปี 2017 เกาหลีเหนือได้ทดสอบปล่อยขีปนาวุธข้ามทวีป ซึ่งมีพิสัยไกลไปถึงแผ่นดินสหรัฐอเมริกากันเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามกองทัพของเกาหลีเหนือไม่สามารถจะยกพลไปลุกลานใครได้ง่ายๆ ชาวตะวันตกส่วนใหญ่ต่างหัวเราะเยาะการบริหารงานของกองทัพเกาหลีเหนือ เพราะอะไรนั่นหรอ นั่นเป็นเพราะว่าประชาชนในประเทศของเกาหลีเหนือไม่มีทางเลือกในการประกอบอาชีพมากนัก ประชาชนในเกาหลีเหนือต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารเป็นระยะเวลานานเกิน 10 ปี โดยจะบังคับให้ชายและหญิงที่มีอายุตั้งแต่ 17 ปีเข้ารับการเกณฑ์ทหารและจะปลดเป็นกองหนุนเมื่ออายุ 30 ปี ดังนั้นประชาชนในเกาหลีเหนือไม่มีทางเลือกอื่นมากนัก นอกจากเข้ารับการเกณฑ์ทหาร สิ่งที่พวกเขาต้องเจอในช่วงเกณฑ์ทหารมีตั้งแต่ความอดอยาก การใช้แรงงานในทางที่ผิด รวมไปถึงการคอร์รัปชัน โดยในปี 2017 ได้มีชาวเกาหลีเหนือรอดชีวิตจากการถูกยิงและวิ่งข้ามชายแดนมายังเกาหลีใต้ ทั้งๆที่เขาเป็นลูกชายของนายทหารเกาหลีเหนือยศระดับพลตรี ซึ่งเขาได้เผยว่าคนรุ่นใหม่กว่า 80% รู้สึกเหมือนกันว่าไม่ได้ภักดีต่อระบบการเมืองและผู้นำประเทศอีกต่อไปแล้ว อันดับที่ 8 เอริเทรีย เอริเทรียเป็นประเทศที่อยู่ทางตอนเหนือของทวีปแอฟริกาตะวันออก มีเมืองหลวงที่ชื่อว่าเอสมาลา ใครๆก็เรียกเอริเทรียว่าเป็นเกาหลีเหนือแห่งดินแดนทวีปแอฟริกา เอริเทรียตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศอิตาลีตั้งแต่ในปี 1879 จนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ก่อนที่อังกฤษจะเข้ามายึดแทนจนถึงในช่วงปี 1949 โดย UN ได้เข้ามาช่วยดูแลปัญหาภายใน และให้เอริเทรียเข้าไปอยู่ร่วมกับประเทศเอธิโอเปีย เอริเทรียเคยเป็นเขตปกครองตนเองภายใต้สหพันธรัฐเอธิโอเปียและเอริเทรีย แต่ต่อมาในปี 1992 เอริเทรียได้แยกตัวออกมาจากเอธิโอเปียหลังต่อสู้เพื่อเอกราชยาวนานกว่า 30 ปี ใครจะเชื่อว่าประเทศเล็กๆอย่างเอริเทรียจะเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกำลังทางทหารมากที่สุดในทวีปแอฟริกา โดยประเทศนี้มีกำลังพลประมาณ 250,000 ถึง 300,000 นาย ประชาชนชายหญิงที่มีอายุตั้งแต่ 18 ถึง 40 ปี ต้องถูกเข้ารับราชการเป็นทหารเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 6-10 ปีด้วยกัน ในปี 2014 คณะกรรมการสอบสวนสิทธิมนุษยชนของ UN ได้ออกรายงานกว่า 500 หน้า โดยมีรายละเอียดเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน ซึ่งทำให้คนจำนวนหลายพันคนหนีออกจากกองทัพ ซึ่งใครจะเชื่อว่าทหารเหล่านี้มีรายได้ต่อเดือนแค่เดือนละประมาณ 1,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น อันดับที่ 7 ไนจีเรีย ไนจีเรียเป็นประเทศที่อยู่ในทวีปแอฟริกาตะวันตก เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในทวีปแอฟริกา ไนจีเรียได้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยมาตั้งแต่ในปี 1998 หลังจากที่มีการปกครองโดยเผด็จการและทหารหลายคนที่คดโกงและโหดร้ายมานานกว่า 36 ปี ในปี 2014 ได้มีการลักพาตัวเด็กสาวไปจากโรงเรียนซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไนจีเรียไปเป็นจำนวนมากถึง 200 คน แต่กองทัพไม่มีความสามารถที่จะตามตัวช่วยเหลือเด็กสาวทั้งหมดไว้ได้ อีกทั้งรัฐบาลยังต้องร้องขอความช่วยเหลือให้ทหารจากสหรัฐอเมริกา อังกฤษ และฝรั่งเศสเข้ามาช่วยเหลือ กองทัพของไนจีเรียได้รับงบประมาณปีละ 6,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แต่ดูเหมือนว่ากองทัพของพวกเขาจะทำงานไม่สมกับงบประมาณที่จัดสรรเอาไว้เสียเลย นอกจากนี้รัฐบาลไนจีเรียยังต้องเผชิญกับปัญหาการคอร์รัปชันซึ่งเกิดขึ้นกับทุกหน่วยงานราชการของไนจีเรีย ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงกองทัพของไนจีเรียด้วยเช่นกัน อันดับที่ 6 คอสตาริกา คอสตาริกาเป็นประเทศเล็กๆที่อยู่ในทวีปอเมริกากลาง มีขนาดเล็กกว่าประเทศไทยประมาณ 10 เท่า โดยมีประชากรแค่เพียง 5 ล้านคนเท่านั้น คอสตาริกาไม่มีกองกำลังทหาร ซึ่งหลายคนอาจคิดว่าประเทศนี้คงจะแพ้สงคราม หรือมีเหตุผลทางการเมืองอะไรมาบีบคั้น แต่จริงๆแล้วมันเกิดจากความคิดที่ง่ายๆ ของผู้นำประเทศที่ไม่อยากใช้งบประมาณในการสร้างกองทัพ และไม่อยากจะทำสงคราม ในช่วงยุคสงครามเย็น เหล่าประเทศเพื่อนบ้าน อย่างกัวเตมาลา ฮอนดูรัส เอลซัลวาดอร์ และนิการากัว ต่างเน้นพัฒนากองทัพทหาร แต่สิ่งที่ได้กลับมากลับเป็นปัญหาสงครามกลางเมือง ความยากจน ปัญหาคอร์รัปชัน จนทำให้ประชาชนหนีออกไปนอกประเทศ ภายใต้การนำของประธานาธิบดีออสการ์ อาร์เลส มองว่าคอสตาริกาเป็นประเทศเล็กที่มีงบประมาณจำกัด ควรนำงบประมาณมาใช้ในการพัฒนาประเทศในด้านอื่นๆ น่าจะเหมาะสมกว่าการลงทุนในกองทัพทหารที่จะนำมาซึ่งความทุกข์และปัญหาไม่รู้จบเหมือนประเทศเพื่อนบ้าน มันจึงทำให้คอสตาริกามีระบบการดูแลรักษาพยาบาลที่ดีที่สุดในแถบทวีปประเทศอเมริกากลาง และไม่มีกองทัพทหารมากว่า 70 ปีแล้ว ถึงแม้ว่าคอสตาริกาจะไม่มีกองทัพ แต่คอสตาริกามีหน่วยรบพิเศษจำนวน 70 นายที่ถูกฝึกไว้ช่วยเหลือตัวประกัน หรือช่วยเหลือพลเรือนในกรณีที่มีการก่อการร้ายเกิดขึ้น และไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะมีประเทศไหนเข้ามาลุกลาน เพราะคอสตาริกามีลูกพี่ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาหนุนหลังเอาไว้ ลองใครเข้ามาลุกลานคงได้เรื่องกันอย่างแน่นอน อันดับที่ 5 ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เป็นประเทศในกลุ่มอาเซียนเพียงหนึ่งเดียวที่ถูกจัดอันดับใน list ของเราในครั้งนี้ ย้อนกลับไปประมาณ 20 ปีที่ผ่านมา ฟิลิปปินส์ได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์ พัฒนากองทัพของประเทศ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพฟิลิปปินส์ให้แข็งแกร่งเพิ่มขึ้น แต่ผลกลับออกมาไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ จึงเป็นเหตุให้กองทัพฟิลิปปินส์ยังคงต้องใช้อาวุธรุ่นเก่าสมัยสงครามเวียดนาม ซึ่งส่วนใหญ่เป็นมรดกตกทอดมาจากสหรัฐอเมริกาอยู่ หลังจากปี 2015 ภายใต้การบริหารของประธานาธิบดีดูแตเต้ได้มีการปฏิรูปกองทัพ ซึ่งมุ่งเน้นพัฒนาความมั่นคงภายใน และปกป้องเขตแดนทางทะเล ซึ่งเป็นผลมาจากการที่ฟิลิปปินส์เป็นหนึ่งในประเทศที่มีข้อพิพาทกับประเทศจีน ในเรื่องของอาณาเขตทับซ้อนในทะเลจีนใต้ แต่เอาจริงๆแล้วสาเหตุที่กองทัพฟิลิปปินส์ล้าหลังกว่าประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาค นั่นเกิดจากการคอร์รัปชันนั่นเอง นายพลของฟิลิปปินส์ได้กล่าวไว้ว่า ในปี 2028 ประเทศของพวกเขาจะเป็นกองทัพที่มีความแข็งแกร่งระดับ World Class มันอาจจะจริงตามที่เขาพูด หากฟิลิปปินส์ไม่ถูกใครโจมตีเอาเสียก่อน อันดับที่ 4 ทาจิกิสถาน หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อประเทศทาจิกิสถาน ประเทศนี้ไม่เคยปรากฏชื่อในหน้าหนังสือพิมพ์กันสักเท่าไหร่ ประเทศนี้มีชายแดนติดกับประเทศคีร์กิสถาน อุซเบกิสถาน จีน และอัฟกานิสถาน ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่มักจะมีปัญหาเกิดขึ้น และมันไม่ได้เกิดจากปัญหาภายในประเทศของตาจิกิสถาน แต่มันมักจะเกิดจากปัญหาของเพื่อนบ้านเป็นหลัก ซึ่งความขัดแย้งทางการเมืองของประเทศเพื่อนบ้านนี้ทำให้ทาจิกิสถานต้องส่งทหารไปประจำบริเวณชายแดนอยู่โดยตลอด แต่ปัญหาที่พวกเขาต้องเจอนั่นก็คือ กองทัพไม่ได้รับการพัฒนามานานมากแล้ว มีรายงานว่าทหารที่ประจำการอยู่บริเวณชายแดนของประเทศนั้นมีประมาณ 16,000 คน ซึ่งพวกเขาต้องการอาวุธและยุทโธปกรณ์ไว้ใช้สำหรับการสู้รบเป็นจำนวนมาก อันดับที่ 3 มองโกเลีย ในอดีตทหารของมองโกเคยมีชื่อเสียงในด้านการรบ ทหารม้าของมองโกแข็งแกร่งและไร้เทียมทานเป็นอย่างมาก อาณาจักรมองโกเคยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ สามารถขยายดินแดนไปไกลถึงยุโรปตะวันออก ไซบีเรีย และคาบสมุทรเกาหลี เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าอาณาจักรแห่งนี้จะมีทหารเป็นจำนวนเท่าไหร่ แต่หลังจากช่วงศตวรรษที่ 13 เป็นต้นมา อาณาจักรมองโกก็ได้ล่มสลายลง ในขณะเดียวกันประเทศเพื่อนบ้านอย่างรัสเซียและจีนกลับแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันกองทัพของมองโกเลียมีทหารประจำการแค่เพียง 70,000 นาย และมีทหารที่ประจำการระหว่างชายแดนเพียง 6,500 นายเท่านั้น ลองคิดดูสิครับว่าถ้ารัสเซียกับจีนเกิดทะเลาะกันขึ้นมา มองโกเลียคงได้กลายเป็นสนามรบให้สองประเทศนี้ไว้ใช้สู้รบกันเป็นอย่างแน่นอน อันดับที่ 2 ซาอุดิอาระเบีย อาจจะฟังดูแปลกๆนะครับว่าทำไมประเทศซาอุดิอาระเบียถึงมาติดอยู่ใน top list ของเรา กองทัพของซาอุดิอาระเบียนั้นค่อนข้างที่จะมีลักษณะตรงกันข้ามกับประเทศอื่นๆที่เราเอามาจัดอันดับ ซาอุดิอาระเบียมีกำลังทหารประจำการอยู่ที่ประมาณ 668,000 คน และมีงบประมาณทางการทหารสูงถึง 87.2 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปี คิดเป็นรายจ่ายทางทหารที่สูงที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ของโลก กองทัพของซาอุดิอาระเบียนั้นใหญ่มาก แต่ทำไมมันถึงถูกมองว่าเป็นกองทัพที่อ่อนแอ สาเหตุหลักๆนั่นก็คือ เพราะมันเป็นกองทัพที่ใหญ่นั่นเองทำให้การบริหารจัดการดูแลทำได้ไม่มีประสิทธิภาพ ถ้าเป็นประเทศอื่นๆ คงมีการลดกำลังพลกันลงไปแล้ว เพราะมันแบกค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมหาศาล ซึ่งเป้าหมายหลักของกองทัพซาอุดิอาระเบียนั่นก็คือผลักดันกองกำลังทหารของอิหร่านให้ถอยกลับไป นั่นแหละมันจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมซาอุดิอาระเบียถึงต้องมีกองทัพที่มีขนาดใหญ่มาก และในความจริงนั้นประเทศซาอุดิอาระเบียเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวที่ใช้จ่ายทางด้านการป้องกันประเทศสูงที่สุดในโลก และเรื่องที่น่าตลกไปกว่านั้นนั่นก็คือ ชาวซาอุดิอาระเบียกลับกลัวกองทัพอิหร่านมากกว่ากองทัพทหารที่พวกเขามีเสียอีก อันดับที่ 1 แอฟริกากลาง คุณจะทำอย่างไรหากประเทศของคุณต้องการกำลังพลทางทหารเพิ่ม แต่ว่าประชาชนทุกคนในประเทศของคุณกำลังสู้รบหรือเป็นทหารกันอยู่แล้ว มันไม่มีทางเลือกอื่นเลย นอกจากจะคัดเลือกเด็กเข้ามาเป็นทหาร มันดูเป็นเรื่องที่น่าอายที่เกิดขึ้นในประเทศแอฟริกากลาง เพราะว่าพวกเขาใช้นักรบที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ มาเป็นกองกำลังหลักในการสู้รบ ในช่วงปี 2012 ถึงปี 2015 เด็กๆมากกว่า 10,000 คน ถูกเป็นเครื่องมือของกลุ่มติดอาวุธที่มีความขัดแย้งกันในประเทศแอฟริกากลาง เด็กบางคนผู้ซึ่งมีอายุแค่เพียง 8 ขวบ ถูกสอนให้จับปืนไว้เพื่อสู้รบกับฝ่ายตรงข้าม ถึงแม้ว่าจะมีความพยายามอย่างเต็มที่ของรัฐบาลที่จะหยุดยั้งไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีเข้าร่วมรบแล้วก็ตาม แต่ในปัจจุบันก็ยังคงมีการใช้เด็กเป็นกองกำลังต่อสู้ในประเทศแอฟริกากลางกันอยู่ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าอายเป็นอย่างมาก แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารและสาระน่ารู้ดีๆ ที่เรานำมาฝากคุณกันเป็นประจำ